ไม่ได้กิน2 โมง
ใส่ชุดนี้ไปเหรอ
ใช่อยากมาก ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ต้องใส่ชุดอะไรวะ แต่ว่าอยากไปแบบแมนแมน จะบอกไปชุดไหน
ไม่มีชุดแล้วอ่ะก็พี่สาวบอกว่าสบายสบาย นี่แหละสบายสบาย
แล้วทำไมไม่ลงไลฟ์ฟังงงมาก
สวัสดีทุกคน
ไลฟ์ TikTok
Good morning
อุ้ยลืมว่าแฟนคลับเอามาให้เมื่อคืนเสียแล้ว
อะไรอ่ะ
ขนมปังขันยา
Good morning
หนูเสร็จยังอ่ะ
แล้ว จริงจะหนีบผมแต่ว่า ไม่มี
กินกระโปรงแล้ว ก็เพราะว่าคุณนั้นมันคิมิโนโตะ อ่ะฝากไว้เลยไหม
ต้องหนีบไหมนะ
เซอร์เซอร์
โอ้แบ๊วมาก สวัสดีทุกคน
มีโลชั่นที่ยืมทาปะ
กันแดดเหรอ
ใช่โลชั่นทาผิว ของพี่
มีอันเนี้ย
มีกันแดดด้วยเหรอ
ต้องให้ทาโลชั่นก็ด้วยสิ โลชั่นเข้าพี่ฟ้าได้นะคะ ว่าคนตาเปิดหรือเปล่า วันนี้ไปไลฟ์กับกองตอนเที่ยงค่ะ แล้วก็มีไปเซ็นสัญญา แล้วก็ชาล็อตกับพี่ฟ้าก็มีไลฟ์ตอน 2 ทุ่มนะคะ ของเลอรถค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ดีใจมาก วันนี้จะได้เห็น ชานั่งกินแบบ ไม่หยุดไม่หย่อน ของกินอะเนาะ ขอบคุณฮะ สวัสดีค่ะ อุ้ยมาของมาดามฟิน เราควรจะขโมยไหม เขาได้ตั้งหลายอันอะ ยังไงดีทุกคน ควรจะขโมยไหม ขออนุญาต เก็บของแป๊บนึง ทุกคนตื่น อ๋อจะบอกว่าตื่นเช้ากัน แต่ว่า พี่ชาพูดใต้โอนเลยเท่าไหร่นะ โอนเลยเท่าไหร่ ไม่เห็นแล้วอะ เอาเลยเอาเลยอะไรอ่ะ พูดใต้เหรออีกแล้วเหรอ พูดใต้อีกแล้วเหรอ เชิ้ตขาวคือดีไม่ไหวก็พี่เขาบอกชิวๆ แล้ววันนั้นก็ไปซื้อ H&M ไปซื้อชุดมาก็ได้ตัวนี้ แล้วด้านมีกางเกงตัวนี้พอดีก็เลยมาใส่คู่กัน หาถุงก่อน เพราะว่า ไม่มีถุงใส่ จะหนีบผมซะหน่อย
ฮัลโหล
ฮัลโหล หิวข้าวจังนี่อยู่ในห้องน้ำทาโลชั่นอยู่
อิงฟ้าขึ้นมายัง โอเค
ไปแล้วเหรอ
ป่าเดี๋ยว อิงฟ้าพี่เขาบอกว่าเขาหาเกาะอกไม่เจอเว้ย หนูลองแล้วหนูก็ ใส่ไปในถุงปะ เออแต่พี่ก็บอกไปแล้วว่าก็ใส่ไปในถุงแล้ว
เอาขนมไทยไปกินไหม
อะไรอะ
ขนมไทยเต็มเลย ลูกชุบ ฝอยทองขนมชั้น
แรงมาก
เยอะมาก
อันนี้ พอเสร็จที่ต้องใส่รีวิว
ต้องเอามงไปไหม
ที่หนูบอกยังบอกแล้วแหละ
พอเสร็จไหม
เออแต่ว่าไม่แต่ว่า ค่อยเอาไว้ที่หนูก่อน
ต้องเอามงไปไหมอ่ะ
ชุดชิล
เอาไปก่อนก็ได้
โอ้ยหนาว
อันนี้นะพี่วางไว้ไหนดีที่จะไม่ลืม
วางไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะพี่เต๋อ
เจ็บหัวตา
ลองแล้วก็ไม่ได้เอา ไปไหนเมื่อวานตอนที่เอาไปคืนก็ใส่ ไม่เอาไปไหนนะ
สวัสดีค่ะ ทำไมเหรอเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
เอ้า
ฮัลโหลครับ
ขึ้นไปอ่านก่อน มาดามฟินสีแดง มันยังไม่แกะนะสิเดี๋ยวพี่ฟ้ารู้ว่าขโมย เห็นแล้วเมื่อคืน รอเอฟอู้ จริงเหรอ เราไม่อยู่ไงเขาก็เลยแพลวๆ เม้นกันดีๆคืออะไรอ่ะ แล้วใครเม้นไม่ดีอ่ะ ใครเม้นไม่ดี ใคร
เอา มงกุฎมาก็ได้เดี๋ยวถือลงไปก่อน ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่
อ่ะ
เสื้อนี้ได้ไหมไม่โป๊เลยเนาะ
มา รับสุด
แซ่บบ้า
ไหน
แต่ใจ
คืออะไร
ไม่บอก
ไม่โป๊
ไม่โต
รบกวนคืนสบง
แต่
แล้วก็
โอบราเราแปะโอบรา
ที่ชาร์จ โอเค
เราจะไปกันแล้วทุกคน
เอาของลงไปเลยใช่ไหมพี่เต๋า
เอาลงมาเลยค่ะ
ที่ชาร์จ
หรือจะติดเสื้อคลุมก็อย่าเอาเสื้อคลุมตัวนี้ไป
ใช่เอาเสื้อคลุม มิสแกรนไป ใช่กระเป๋าสารหนูอยู่ไหนก่อน กระเป๋าหนูอยู่ไหน ไปดูวะ กระเป๋าสาร
อ๋อว่าทำไมข้อความค้าง
อุ้ยคนดู20,000เลยเหรอแรงมาก ทำไมอะตอนฉันไลฟ์ยังแค่10,000กว่าเอง
แล้วก๋วยเตี๋ยวใส่
ชาร์จ แล้วก็
ก๋วยเตี๋ยวไม่มีแล้ว
กระเป๋าดำ
ก๋วยเตี๋ยวใส่ชุดเดิมเหรอ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวนี่ไง
โอเค
ลองต้องไปใส่ลองเลือก
อิงฟ้าใส่ชุดไหน
ก๋วยเตี๋ยวหนูใส่ชุดนี้ก็ได้
สีเขียว
ใช่
เป็นผักชี
ใช่เป็นผักชีกับเป็นน้ำซุป
เอารองเท้าติด
ได้
เอารองเท้านี้ได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
หรือว่าต้องส้นสูงเหรอ
พี่จะต้องเอา
ได้แหละเราได้ อิงเอาไปหน่อยเผื่อแบบมันได้ยืน
ได้ รองเท้าหนูว่าเราอันนี้ไป ใส่พวกนี้ไป ไม่ได้เอาชัยนิดนะเอาแบบ
ได้
ว่าให้ กระเป๋าสาร บูลลี่เหรอ
อย่ามาบูริจี้นะ
บูลลี่เหรอ
ก็ดูดิ ด้อมอื่นเขาซื้อชาแนลซื้ออะไรกันเนาะ
เมื่อวานมีคนซื้อออดี้ให้หนูด้วย
อ๋อนี่คืออะไรบ้าง
รถ
อุ้ย
หนูอยากได้เขาก็ซื้อให้ เอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ
เดี๋ยวพี่จะต้องเอาอะไรไปบ้าง โอเค รองเท้า ซื้อคุม เสื้อคลุม
ค่อนข้างที่จะของเยอะนิดนึง
ค่อนข้างที่จะฟูมาก
กระเป๋ามันอยู่ข้างล่างอ่ะ มันอยู่ในรถ
รองเท้าเสื้อคลุมแล้วก็ชุด ที่มันแขวนไปไม่ได้เนอะ มันไปอย่างนี้ ไป
บ๊ายบาย
เอาไว้นี่แหละทิ้งไว้นี่แหละไลฟ์อะ
โอเคบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันตอนเย็น
เฮ้ย หายแล้ว อ๋ออยู่ในนี้โอเค
มีอะไรเพิ่ม
ฮะ
เยอะมากชาล็อตอยู่ปะ
อยู่เนี่ย
อ๋อมองไม่เห็น
ตายแล้ว
อันนี้นะคะ ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงได้ไหมล่ะ ชีวิตต้องสู้เฮ้ยต้องเอามงไปด้วยเหรอ
แม่น แต่ออกไปแล้วอ่ะ
มันมีมงพี่ไม่ได้เอาไป พี่ฝากหน่อยได้ปะ
อิงฟ้ามี โอ้โหให้นอนตื่นสายมากอิงฟ้ามีคอเซ็ตที่เพิ่ม
อ่ะ
ที่เดี๋ยวให้เมื่อกี้
เมื่อกี้พี่เต๋ามาให้
แล้วก็คอลลาเจนเวเน่สีม่วงเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่คอลลาเจนไฟเบอร์แบบเยลลี่ เดี๋ยวส่งบิลให้
ได้
เยอะมากเลยตอนนี้ สองคนอ่ะ อีตัว
เออ
แบรนด์สีดำอะขายไปแล้วปะ
หนูปิดประตูดีกว่า ปิดประตูดีกว่า
แต่ลงที่16จำได้ใช่ปะ
ขอบคุณครับ
ตีมแดม
ตีมแพง
จริงๆชุดเหมือนเราต้องสลับกันเนาะชาเนาะ พี่มีความรู้สึกแบบนั้น ไปด้วย ฉันอยากให้รู้ว่าฉันหอบของเยอะขนาดไหนฉันยังพกพวกเธอไปด้วยเลยเนี่ย จริงมือจะหักอยู่แล้ว กระเป๋าหนักมาก เดี๋ยวต้องลงไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวพี่ฟ้าจะต้องถ่าย challenge ของ มาดามฟินคลิปเต้นคลิปสอนเต้นรอดูด้วย เดี๋ยวจะลงละใกล้ละ
เป็นเกียรติมากที่ถือวงใหญ่ด้วย แล้วหนูเหมือนอะไร หนูเป็นคนขับรถพี่ฟ้า
วันนี้ให้หล่อหนึ่งวัน วันนี้ขอเป็นสาวสวยสาวแซ่บ นะ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวพี่ฟ้าเอาของไปเก็บก่อน ก็นะคะ พี่เต๋า โอ้ my god โอเค ก็ ชุด ทุกคนเดี๋ยวพี่ฟ้าลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่ขอถ่าย challenge แป๊บหนึ่ง